ห้า ดาราโลโก้ช่อง แท้จริงเคยสังกัดอื่นมาก่อน เรียกได้ว่าจากกระแสข่าวหนึ่งที่มักจะได้รับความสนใจจากประชาชนทุกครั้งคือ ข่าวดาราย้ายช่อง เมื่อมีการโยกย้ายจะเกิดคำถามขึ้นมากมาย ว่าจะรอดหรือไม่ ซึ่งอาจจะดูเป็นเรื่องใหญ่ที่ใครหลายคนมองว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วคือการหาสิ่งที่ดีที่เหมาะสมให้กับตัวเองค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปดูอันดับ ห้า ดาราตัวท็อปโลโก้ของช่องที่เคยแจ้งเกิดจากช่องอื่นมาก่อน ที่จะมาเป็นดาราซุปตาร์ของช่องนั้น ดูซิว่าจะมีใครบ้างมาชมกันเลยค่ะ โดยคนแรกก็คือแอน ทองประสม ที่ใครจะรู้คะว่าดาราสาวลูกครึ่งไทยสวีเดนที่กำลังโด่งดังเป็นดาวค้างฟ้าคนนี้ เคยเล่นละครที่ช่องหลากสีมาก่อน เรื่องหมูแดง จากนั้นชะตากำหนดให้เธอรับเล่นละครที่ช่องน้อยสี แถมเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงเรียบร้อย และปักหลักอยู่ช่องน้อยสีเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ มีผลงานละครคุณภาพมากมาย จนแทบจะลืมไปแล้วว่าสาวแอนเคยมีผลงานกับช่องหลากสี แถมโด่งดังมากๆ สำหรับละครเรื่องหมูแดงนั่นเอง ต่อมาคนที่สอง ขวัญ อุษามณี โดยเธอเริ่มอาชีพนักแสดงที่ช่องน้อยสี เรื่องเจ้านายวัยกระเตาะ ก่อนที่แม่แอ๊วจะจูงมือสาวขวัญเดินเข้ามาเซ็นสัญญาที่ช่องหลากสี เรื่องแรกสำหรับสังกัดใหม่ ประเดิมด้วยบทนางร้ายในเรื่องสาวน้อยในตะเกียงแก้วภาคสอง จากนั้นสาวขวัญก็รั้งตำแหน่งนางเอกเรื่อยมา จนปัจจุบันได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆ แถมได้เป็นลูกรักของช่องหลากสีอีกด้วย ต่อมาคนที่สาม ชมพู่ อารยา ซึ่งต้องบอกเลยว่าสาวคนนี้เธอคือซุปตาเบอร์ต้นๆของช่องน้อยสี จริงๆข่าวย้ายช่องของแม่ชมตอนนั้นไม่ได้ฮือฮามากเท่าไหร่ เพราะตอนที่แม่ชมตัดสินใจย้ายช่อง กระแสความดังของแม่ชมแผ่วลง แถมมาช่องน้อยสีก็ยังไม่ได้บดบังให้สมกับที่ย้ายสังกัดเลย จนได้มาเล่นละครเรื่องดอกส้มสีทอง เรื่องนี้แค่เรื่องเดียวก็เพียงพอกับการส่งให้แม่ชมกลายเป็นซุปตาเบอร์หนึ่งของช่องน้อยสีจนปัจจุบันค่ะ นับว่าเป็นการตัดสินใจย้ายช่องที่ถูกต้องและถูกโฉลกที่สุดเลย ต่อมาคนที่สี่จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากพระเอกตลอดกาลเคนธีรเดช ที่เขานั้นเริ่มบทบาทจากการเป็นดาราที่ช่องหลากสี มีผลงานละครเรื่องราชินีลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์ จากนั้นก็ข้ามมาเล่นละครเรื่องฝนตกขี้หมูไหลคนอะไรมาพบกัน ของทางช่องน้อยสี และหาหนทางกลับช่องหลากสีไม่เจออีกเลยจนปัจจุบัน พี่เคนยังคงทำหน้าที่สามีแห่งชาติในฐานะนักแสดงคุณภาพของช่องน้อยสีต่อค่ะ ผลงานของพี่เคนมีเด็ดๆทั้งนั้น เช่น สวรรค์เบียง หรือจะเป็นสูตรเสน่หา โดยที่ทั้งสองเรื่องเล่นกับสาวแอน ทองประสมทั้งสองเรื่องเลย และคนสุดท้ายต้องบอกเลยว่าใครหลายคนชื่นชอบ นั่นก็คือป๊อกปิยธิดา โดยเธอเคยโด่งดังที่ช่องน้อยสี จากผลงานสร้างชื่อคือเรื่องธรณีนี่นี้ใครครอง และยังมีผลงานละครอีกหลายต่อหลายเรื่อง เรียกได้ว่าฮอตไม่น้อยสำหรับสาวป๊อกในฐานะนักแสดงช่องน้อยสี หลังจากนั้นก็มีข่าวลือหนาหูมาว่าสาวป๊อกจะย้ายสังกัด และในที่สุดก็เป็นไปตามคาด เพราะสาวป๊อกได้กระโดดข้ามมาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงช่องหลากสี โดย masterpiece ของสาวป๊อกจะเป็นเรื่องเมียหลวงที่เล่นกับอั้มพัชราภา ตอนนั้นกระแสแรงเพราะได้ตัวแม่ทั้งคู่มาเล่น